สิ่งที่เรากำลังนำเสนอต่อไปนี้นะฮะเราไม่ต้องการที่จะมามอมเมาประชาชน หรือว่าเยาวชนแต่อย่างใดเพราะว่ามีนักศึกษาอยู่ที่รายการสถานีประชาชนด้วย แต่ต้องการให้สิ่งที่แขกรับเชิญในวันนี้นะฮะเขาพยายามมาเปิดเผยข้อมูล และต้องการให้หน่วยงานภาครัฐปราบปรามให้ได้สิทธินะครับ เว็บพนันเป็นพันๆเว็บนะครับ
คนเข้าล่อตาสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครเว็บมาก่อนเพื่อให้ฝากเท่านี้แล้วได้เงินฟรีเท่านี้เพิ่มขึ้นมาครับ
ค่ะ อืม วันนี้ถ้าหากอยากจะให้แฉแบบเชิงลึกเลย ขบวนการนี้ความจริงแล้วคนที่เข้าไปเล่นจะได้เงินกลับมาจริง ๆ หรือเปล่าคะ
แม้กระทั่งนักล่าโปรที่หวังเอาเอาโปรโมชั่นของเว็บเป็นส่วนต่างเพื่อมาแทงสวน ก็ยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์โดนโกงอย่างเช่นเราได้เยอะเขาก็ไม่จ่ายอย่างเงี้ย
เออ
ขนาดขนาดเราโกงได้แล้วได้เงินแต่ก็ยังไม่สามารถถอนได้ได้ได้แค่ตัวเลข
ฮะ ครับ
ครับผม
คือคุณเอเนี่ยกล้าที่ออกมาไม่กลัวเหรอฮะว่าเขาจะมาทำร้ายเลยหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับ
เอาตอนนี้ไม่กลัว
ครับผม
นะฮะแล้วที่บอกว่าจะโดนข่มขู่คุกคามถูกล้วงข้อมูลคืออะไรครับยังไงฮะ
คือจริงๆผมสงสัยในตอนแรกคือว่าในวงการนักล่าโปรมีผลประโยชน์ถึงการถึงพวกออฟฟิศที่เปิดพนักงานมีสี่สิบห้าสิบคนจริงๆมีบัญชีม้าหนึ่งออฟฟิศนี่สามร้อยสี่ร้อยบัญชี
อืม
เดี๋ยวนะฮะ
ต่อครับผม
กำลังพูดถึงบัญชีม้า
ที่คนเดียวสามารถครอบครองได้สามร้อยสี่ร้อยบัญชีครับ
บัญชีม้าที่เราพยายามเตือนภัยมาตลอดเนี่ยหมายความว่าคือผู้ก่อเหตุไปซื้อบัญชีธนาคารของบุคคลหนึ่งมา
โอ้โฮ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เอาเงินมาหมุนอยู่ในนั้น
อ่าถูกต้องครับ
พยายามที่แบบหลบเลี่ยงตัวเองออกไปไม่ให้มีความผิดงี้เหรอ
เพื่อ เพื่อที่จะคือเว็บอ่ะจะให้โปรโมชั่นเฉพาะสมาชิกใหม่
ค่ะ
หนึ่งบัญชีหนึ่งชื่อ
อืม
อ๋อ
ถ้ามีสิบบัญชีก็เป็นสิบชื่อมีสิบโอกาส
ค่ะ เออ
อืม
ก็รู้ว่าเว็บนั้นได้โบนัสฟรีหนึ่งร้อยสิบบัญชีก็จะได้ฟรีหนึ่งพันถ้าสิบคนถ้าสิบบัญชี
นั่นหมาย ค่ะ โอ้
อืม
นั่นเออ
แล้วแล้วคนหนึ่งนี่คือว่าต้องมีเนี่ยผมเห็นในภาพที่ว่าคุณอภิกนาเล่าให้ฟังว่าคุณเอขนมือถือมาไปสิบสิบเครื่อง
ครับผม
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไป
เยอะกว่านี้ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าต้องเดี๋ยวผมจะพยายามเลี่ยงในเรื่องของวิธีการนะเอามาโกงเว็บพนัน
ถูกต้องครับ
แล้วเราไปรู้วิธีการนี้ได้อย่างไรทำไมถึงไปโกงเขาได้
ต้นทุนเดิมผมเป็นคนเล่นการพนันอยู่แล้ว
โอ้
เล่นการพนันมาแล้วประมาณยี่สิบปี
ฮะ
แล้วก็ไปเจอในเฟซบุ๊กหนึ่งที่เขานานแล้วนะครับที่เขาเอามาโชว์กันแล้วผมไปจับผมติดตามเขาว่าเขาเล่นได้ยังไง
ครับ
แต่เขาพูดกันบอกว่าเขาล่าปูแล้วแทงสวนผมก็เลยเอาจับคำว่าแทงสวนเนี่ยมันจะมาทำยังไงให้ได้ให้ได้เงิน
อืม
อืม
ผมก็เลยเอาคำนี้มาหาในบาคาร่ามันก็มีโต๊ะเดียวกันเข้าไปเราก็มาทำการเดิมพันโต๊ะเดียวกันเดียวกันแดงกับน้ำเงินมันมีสองฝั่งที่ต้องชนะแน่นอน
อืม
ค่ะ
อืมผมเข้าใจถูกไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเห็นว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์เขามักจะไปทำคลิปอะไรอยู่ในเพจเพจหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีการส่งต่อการเห็นว่ามีการเล่นพนันนั้นแล้วก็ชักชวนผู้คนให้ไปเล่นอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนั้น
คล้าย คล้ายๆคล้ายๆครับคล้ายๆผมช่วย
สดสดเลย ให้
อืม
น้องๆนะครับในบ้านเอ่อเป็นคนหาคนเข้าเว็บ
ครับ
เข้าเว็บพนัน แบบทำทีมาหมดตัวเลยแล้วก็มาสามวัน แล้วก็ตั้งแต่แล้วมาสามวันได้เงินผมไปหมื่นกว่าบาท
อืม
ผมก็ให้เงินไปหมื่นกว่าบาท คือมาทำงานนะครับให้มาสมัครเว็บให้ผมแล้วก็ได้ข้อมูลอะไรผมไปเข้าโทรศัพท์ผมได้แล้วออกไปเลยภายในสามวัน
ครับ
ตั้งแต่นั้นมา Facebook ก็มีความเปลี่ยนแปลง เข้าเว็บไหนก็เหมือนเรารู้เราตลอดว่าเราจะเข้าเว็บไหนออกเว็บไหนอย่างเงี้ยครับ
โอ้ เอ ไอ มันจับอย่างนี้หรือเปล่า สะกดรอยเราไปด้วย
ใช่ครับ
ฮะ ทีนี้พอดีว่ามีนักศึกษามาคุณเอฮะ
ครับผม
อยากให้แยกแยะให้ฟังหน่อย ที่แบบว่าคุณเอเนี่ยเคยติดการพนันแบบงอมแงมมาก่อนเลย
ถูกครับ
สุดท้ายเนี่ย ทุกวันนี้มันอยู่แค่ปลายนิ้วอ่ะ
ครับผม
มันน่ากลัวยังไงบ้างฮะ พนันออนไลน์ที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ฮะ
คือเว็บพนันออนไลน์เนี่ยถ้าเราเล่นโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยยังไงเราก็เสียเปรียบเจ้าครับ
อืม
เสียเปรียบเจ้าคือว่าเขาโกงได้ถ้าเป็นสล็อตเขาสามารถล็อกได้ล็อกได้จริง
ล็อกได้ใช่ไหม
ครับผมสล็อตเนี่ยล็อกได้
ที่แบบว่าโปรโมทกันว่าได้ได้ได้คือว่าโดนล็อก
ใช่ครับ
ค่ะ
อาจจะได้ตอนแรก
ใช่ครับ
อืม
หลังจากนั้นคือมีแต่เสียกับเสียหมดเนื้อหมดตัวกัน
ใช่ครับผมเคยเสียสล็อตแปดแสนครับ
แปดแสน
โอ้โฮ
ครับผม
นี่คือคำ
โอ้
นะแต่ที่ทำกันอยู่เนี่ยมันเป็นการฉ้อโกงประชาชน
ครับ
อืม
โทษมันเป็นสิบปีอยู่แล้ว
โอ้
นะครับทีนี้กฎหมายที่ออกใหม่เนี่ยมันก็พยายามจะแก้ซึ่งเราเคยออกรายการกันแล้วก็คุยกันว่าทำยังไงถึงจะเบรกดาวน์ไอ้เงินที่ออกจากธนาคารได้
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ก็เลยไปแก้กฎหมายขึ้นมาเป็นเป็นพระราชเป็นพระราชกิจพระราชกำหนดที่ออกใหม่นะครับชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะครับแล้วคนก็ไม่ค่อยรู้ว่าเพิ่งประกาศใช้เมื่อวันที่สิบหกเรื่องพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ค่ะ
อืม
ไอ้กฎหมายฉบับนี้มันก็เขียนเลยใครที่ยอมให้คนอื่นใช้บัญชี
ครับ
ที่เรียกบัญชีม้าน่ะ
อืม
อืม
ก็ได้ไปก่อนสามปี ปรับสามแสน
ฮะ
จำคุกเลย
ครับ
ค่ะ
โดนแน่นอนส่วนคนที่ไปใช้ให้เขาเปิด เปิดบัญชีหนึ่งบัญชีเนี่ยก็โดนสองปีถึงห้าปี
ครับ
แล้วปรับอีกห้าแสน
โอ้โห
อันนี้มันก็น่าจะปราบได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามาตรการของกฎหมายฉบับนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งผมจำเลขรหัสที่เขาบอกมาได้หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะผมจำไม่ได้นะ
ครับ
ว่าถ้าใครสงสัยว่าจะถูกหลอกปั๊บเราต้องรีบโทร
อืม
อันที่หนึ่งโทรมาเบอร์ส่วนกลางหรือไม่ก็แจ้งความได้ทุกโรงพัก
อืม
ไม่ว่าจะเหตุเกิดที่ไหนทุกโรงพักต้องฝากพนักงานสอบสวนนะต้องรับแจ้งนะอย่าบอกไปหาหลักฐานนะรับแจ้งนะพอรับแจ้งเสร็จแล้วเนี่ยก็มีอำนาจสอบสวนเลย
ครับ
แล้วก็โทรหาธนาคารได้ใช้อำนาจตามกฎหมายโทรคุยธนาคาร
ครับ อืม
ขอรายละเอียดเมื่อก่อนธนาคารไม่ให้ต้องมีหมงมีหมาย
ยาก ฮะ
กว่าจะมีหมายเงินออกหมดแล้ว
อืม
ไอ้กฎหมายฉบับนี้บอกขอได้เลยขอแล้วก็ถ้าตำรวจสั่งไประงับการโอนหรือการจำหน่ายจ่ายโอนพร้อมทั้งต้องแจ้งข้อมูลให้กับพนักงานสอบสวน
ครับ
หรือเจ้าหน้าที่อะไรปปงฮะหรือ ดี เอส ไอ อันนี้ได้เลย
ทำการตรวจสอบ
ตรวจสอบได้ทันที
อืม
แล้วก็ระงับการโอนได้ทันที
ครับ อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่สามารถตรวจสอบ
อ่าได้นี่แหละนี่แหละแต่ว่าบางทีเจ็ดสองชั่วโมงอาจจะช้าไปนะ
เวลานั้นได้ ฮะ ครับ
ค่ะ
เพราะพวกนี้พอโอนเข้าปุ๊บออกปั๊บเลย
ภายในไม่กี่วินาที
อ๋อ
ใช่
อาจารย์คะกฎหมายที่ออกมาใหม่
ฮะ
ดิฉันขออนุญาตเรียกคำว่ายาแรงแล้วกัน เพราะว่าโทษมันสูงขึ้นอาจารย์มองว่ายาแรงชนิดนี้เนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเลยไหมคะ
อืม ครับ เกือบตรง
เกือบตรง
เกือบตรงเพราะอะไรกฎหมายนี้มีกำหนดระยะเวลาห้าปีที่ต้องปรับปรุงนี่แสดงว่าเขาเขาพยายามลงไปก่อนห้าปีเขาต้องการสกัดกั้นคนที่จะเปิดบัญชีม้าก่อน
ครับ
อืม
อืม
ถ้ามันเปิดบัญชีตัวเองเดี๋ยวมันตามได้ไงแต่ที่ทุกวันนี้เราตามไม่ได้เพราะไปเจอบัญชีม้า
ฮะ
นะเล่นทางนี้พอโอนเงินปั๊บกลายเป็นบัญชีในกอในกอก็จะไม่รู้เรื่องเพราะงั้น
อืม
ตรงนี้นะครับคนที่รับจ้างเปิดบัญชีรับจ้างให้เขาใช้บัตรเครดิตเนี่ยต้องหยุดหมดเลย
ครับ อืม
อืม
ถ้าหยุดอันนี้ได้ก็ความเคลื่อนไหวของของเจ้ามือก็จะช้าลง
ก็พอระงับได้
นะ
ฮะ
อันนี้
แต่คุณเอเนี่ยก็บอกว่ามีบุคคลหนึ่งเนี่ยที่มีบัญชีม้าเป็นหลักร้อยบัญชีเลย
อืม
อย่างนี้คือว่าแยกต่างกรรมต่างวาระเลยไหมฮะ
ต่างกันร้อยบัญชีโทษจำคุกอย่างสูงมันไม่เกินห้าปีก็ก็เต็มที่ก็ยี่สิบห้าสิบปี
โอ้
ห้าสิบปี
ตลอดชีวิต
จะร้อยกรัมก็ห้าสิบปี
ฮะแล้วซิมอีกต่างหาก
ค่ะ
อ่าซิมก็เหมือนกัน
ก็เข้าข่ายด้วย
ซิมก็เหมือนกันมีแม่ซิมมีสมุดเหมือนกันหมด
ฮะแต่นิดนึงครับคุณเอที่บอกว่าให้เบาะแสมาว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยเรารู้จุดด้วยเหรอว่ามีการเปิดเว็บพนันในพื้นที่
ค่ะ
มีครับ Facebook ผมเขาผมก็มี ถ้าจับตรงนี้ได้มีพิจิตรอีกตั้งหลายที่
อืม
โอ้มีอันนี้พิจิตรอ่าต่างจังหวัด
ครับ มีมีหลายทุกพื้นที่มีโคราชก็มี
อ้าว
ครับ
โคราชก็มี
เบาะแสชัดเจนนะคะเนี่ย
ผม
เออ
ตำรวจฟังอยู่ต้องตามแล้วนะ
พูดชัดเจนเลยครับ ครับ
อ่าในกรุง
ไหมเราเข้าไปเล่นนะอาจจะกลายเป็นสมคบคิดหรือสมรู้ร่วมคิดกับการฉ้อโกงประชาชนเพราะคนที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นถูกไหม
อืม ครับครับ
ว่าฉันเนี่ยได้ พอโพสต์ต่อไปว่าฉันเนี่ยได้ฉันก็จะกลายเป็นสมคบคิดโทษก็ไม่ต่างกันนะสิบปีก็ไปได้
อืมฮะ
แล้วคนเล่นการพนันไม่มีใครรวยหรอกครับ
ครับอ้าวคุณเอฮะ
ครับผม
คุณเอออกมาเนี่ยเตือนภัยอย่างเงี้ยฮะ บอกไปแล้วเปล่าประกาศแล้วว่าเนี่ยโทษของการพนันมันมันน่ากลัวขนาดไหนยังไงฮะสั้นๆหน่อยก่อนที่จะจากกันไป
โทษของเอา ถ้าถ้าสมมติเราไม่รู้จากการเล่นเลยอย่างนี้มันโอกาสที่เราจะหมดตัวมีสูงมาก
อืม
หนึ่งเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรอก
อืม
ค่ะ
เราเรารับรับได้แต่เวลาเราได้
อืม
แต่เวลาเสียเรารับตัวเองไม่ได้หรอกว่าเราจะต้องเสีย
อืม
อืม
ครับคือคนทุกคนโดยนิสัยส่วนใหญ่วิสัยของคน
ธรรมดา
ฮะ
ของคนเล่น
พอพอเสียแล้วอยากได้
ถูกต้องครับอาจารย์
เออ
ครับจุดยืนเราคือต้องการให้ปราบใช่ไหม
ผมต้องการให้ปราบหมดเลยครับ
อืม
คือมันมันผมรู้มันไม่หมดหรอก
เอา
แต่มันก็ต้องเหลือน้อยครับ
อืม
ค่ะ
อืมโอเค
ถ้าหมดจริง มันยากครับ
ฮะ
อืม เอาละ อย่างน้อยวันนี้เราถือว่ามาได้เปิดโปงและส่งเรื่องนี้ไปถึงคนที่กำลังตัดสินใจเล่นพนันออนไลน์นะ
อืม ไม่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 ได้รับจ้างใครมาแฉนะ
ไม่มีครับอาจารย์
มาแฉ
ไม่มี
ไม่มี
ด้วยความเต็มใจนะ
ฮะ
เปิด
คะ เอาละวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ